วันนี้มาชมแปลงข้าวโพดพันธุ์สายพันธุ์อะไรครับ
มันเก่า ข้าวเหนียวหวานชมพูจากของสอนแดงจ้ะ
ข้าวเหนียวอ่ะ ของสอนแดง
ใช่ค่ะ
มันมีรสชาติเป็นไง
อร่อยนุ่ม
รสชาติอร่อยนุ่ม
ค่ะ
รสชาติอร่อยนุ่ม
นุ่มหวาน อร่อย
เป็นที่ ลูกค้าเขาชอบใช่ไหมชื่นชอบ
ใช่จ้ะ
ไปชมวิธีการปลูกครับว่าอันนี้ปลูกประมาณไร่หนึ่งไหม
ไม่ถึงจ้ะ
ไม่ถึงใช่ไหม
จ้ะ
สุดยอดครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับ วันนี้จะมาพามาแนะนำวิธีการปลูก ข้าวโพดหวานพันธุ์อะไรนะ
เหนียวหวานชมพูจ้ะ
เขียวหวานชมพู
เหนียวหวานชมพูของ
ผมถามเบื้องต้นการปลูก แนววิธีการปลูกซื้อมาเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่นี่ โลเท่าไหร่
โลละ650 จ้ะ
เอาถูกนี่
ไม่แพงเท่าไหร่
ใช่ไหมบางเจ้า
อันนี้ไม่หมดกิโลจ้ะ
ใช่ไหมไม่หมดกิโล
ใช่จ้ะพื้นที่ตอนนั้นมันหมด
ปลูกสวยมากครับ ปลูก
พื้นที่มันหมด
พื้นที่หมดอยากปลูกเยอะกว่านั้น
ใช่จ้ะ ทีนี้เราจะเนี่ยต่อไปนี้ก็จะลงข้าวโพดอยู่
โอ้ฝั่งนู้นก็จะเป็นอะไรนะถั่วฝักยาวฝั่งนี้ก็มะเขือเทศ
ถั่วฝักยาวจ้ะ จ้ะมันหมดแล้ว
อ๋อมะเขือเทศสวยนะ
มันหมดแล้ว
เอาไปชมหน่อยชมมะเขือเทศหน่อย
อายุมันหมดแล้วมันแก่
ชม ไม่หมดเลยมันสวยแต่
แต่ว่ามันดก
มันดกมากเลยพันธุ์อะไรนี่
มาก เพชรลุงสองจ้ะโอ้มันดกมากอันนี้มันเก่าแล้ว
เพชรลุ่งสอง เหรอ เอาแล้วไม่เก็บขายเหรอเยอะแยะเลย
มันยังไม่สุก
ฮะ
ยังไม่ค่อยสุก
อ๋อมีมะเขือเทศ
โอ้ยอายุนานแล้วเนี่ย
ใช่ไหม
จ้ะ
มีลูกค้าเขาเก็บเป็นโลเท่าไหร่เขาขายเวลาขาย
ตอนนี้ส่ง8 บาท
8 บาทก็ได้ขายอยู่
พอได้ขายอยู่จ้ะ
เก็บขายนะ
นู่นละวันที่25ถึงจะได้เก็บ
เราซื้อเมล็ดพันธุ์แล้วหว่านเลยใช่ไหมครับนี่เรื่องไง
ไม่กล้าเขาไว้อยู่ไง
กล้าไว้ก่อนอ๋อกล้าไว้แล้วเราก็มาเสียบ
เอามาปลูกจ้ะ
มาปลูกพี่เขาปลูกได้สวยมากเลยครับ
ทั้ง
อันนี้ชมเป็นนอกรอบเลยไปดูข้าวโพดครับวิธีการปลูกข้าวโพด
เมื่อวานเขามาเอาไปแล้ว 3,000 เบี้ย
เหรอ เขาขายเป็นเบี้ยด้วยเหรอ
ขายเป็นถาดถาดละ130
ถาด130
มะเขือเทศจ้ะเบี้ยพันอันนี้เขาก็สั่งอีก
มะเขือเทศอ๋อ
4,000
4,000ต้นละเท่าไหร่แต่ถาดละ130ประมาณ
130
ก็ประมาณ20กว่าถาดใช่ไหม30 40
4,000 4,000 40 ถาดถาดละ130ก็
โอ้ก็เข้าท่าอยู่เนาะหยอดทีละหลุมแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดใช่ไหม
4-5,000 นั่นแหละจ้ะ ใช่จ้ะใช่จ้ะนี่
กว่าจะขึ้นมานานไหม
ไม่นานจ้ะเรากล้าอยู่ในถาดเล็กแค่7 วันแล้วเราก็เอามาจี้ใส่ถาดใส่ถาด20 วันได้ปลูกเลย
ก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อันนี้เขาจะปลูกวันที่15มกราเขาสั่งอีกแล้ว
อ๋ออันนั้นพูดถึงเรื่องมะเขือเทศแต่เราขายเมล็ดแต่ก็มีขายอยู่ใช่ไหม
ใช่ มีจ้ะ
ถ้าใครจะสั่งก็ได้
ได้จ้ะ
มีอะไรบ้างที่เราต้องอยากสมมติว่ามีคน
ทุกอย่างอยากได้อะไรสั่ง
เหรอ มาสั่งได้เลย
ใช่อยากได้
ทำเป็นถาดให้เลยอ๋อ
ใช่จ้ะ แต่ละพันธุ์มันไม่เท่ากันสมมุติถ้าแตงเนี่ยอายุมันน้อยเราก็เอาถูก
เยี่ยม
แต่ถ้าอย่างมะเขือขาวอายุมันยาวเราก็แพง
เราก็พอให้ได้นะครับมาที่
ใช่จ้ะ ต้องมาคุยกันอ่ะจ้ะ
แล้วต้องมาคุยกันที่หน้ามอครับคุณพี่เพื่อนเป็นบริการอยากได้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นต้น
อยากได้สั่งได้ ใช่
พริกอย่างนี้ก็ได้พริกพันธุ์อะไรบ้างส่วนมาก
ได้ ปีที่แล้วนี่ทำสีทองหน้าสีทอง
สีทองนี่เจอแล้วครับ
นั่นนะมาจากยายไพวันก็มายายไพวันมานี่แหละ
พันธุ์สีทอง ใช่ไหม
ไปซื้อเขายายไพวันก็มาซื้อเบี้ยไปเหมือนกัน
<laughs> พี่ไพวันครับ ก็มาอยากได้เมล็ดพันธุ์แล้วถาดเท่าไหร่ถ้าเป็นสีทอง
สีทอง150จ้ะ
150ตกไปก็เตี้ยละ 1.5 ประมาณนั้น
จ้าแต่ว่ามันอายุเยอะไงต้องให้พร้อมปลูกจ้ะ
อ๋อ
พร้อมปลูกถึงจะได้ปล่อยอยากได้
เอา ใคร มีลูกค้าหลายคนบอกว่าอยากได้พันธุ์พริกพันธุ์สีทองก็มาติดต่อที่พี่แล้ว
ได้จ้ะ
ได้เดี๋ยวเราค่อยเอาเบอร์
พอถึงหน้าของเขาก็
มาหน้ามอได้เลยพังโคนครับ
จ้าจ้า
แต่ผมถามย้อนมาที่เรื่องข้าวโพด การเริ่มต้นการปลูกข้าวโพดเนี่ยมีวิธีการปลูกยังไงเริ่มต้นเลยครับ
ก็ไถแล้วก็ใช้เครื่องหยอดเอา
ใช่ไหมไถ
จ้า
เอาเครื่องหยอดเหรอ
จ้าอันนี้ใช้เครื่องหยอดเอาเลย
เครื่องมันเป็นลักษณะแบบไหนครับ
เครื่องอยู่ที่บ้าน
อ๋อเป็นหยอดหยอดหยอดหลุมไปเรื่อยๆ
หยอดเลยจ้ะ
เราก็จะสบายเหมือนกับ
กิ้งพอระวางสายน้ำเสร็จแล้วไถสวยๆแล้วก็ เราก็ กิ้งเอาตรงนี้มันรกแต่ตรงโน้นมันเอี่ยมอยู่
แล้วการเวลามันเจริญเติบโตมันงอกออกมาเราใส่ปุ๋ย ยี่ห้อไหนปุ๋ยไม่ปุ๋ยสูตรเสมอ
15 ใช่
ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอหยอดเป็นหลุมเป็นหลุมไปเรื่อย
15 กับยูเรียผสมกัน
ยูเรียผสมกันหยอดไป
ใช่จ้ะ
ใส่กี่ครั้งครับ
2 ครั้งเอง
2 ครั้งก็รอเก็บผลผลิตเลยแค่นั้นใช่ไหม
ใช่ ใช่จ้ะ
ถ้าหมดนี่ใส่ปุ๋ยเยอะไหมครับ
หมดไป ลูกกว่าๆเอง
อ๋อ2 ลูกประมาณนั้นโดยลูกกว่าๆก็เหลือไว้หน่อยนึง
ประมาณ 2,000 ไป
สวยมากเลย
สวยข้าวโพดสวยต้นสวย
สวยข้าวโพดสวยนะพันธุ์นี่นะ
ก็ไม่ได้ฉีดยาหญ้ามันเองนั่นแหละเพราะว่า
ไม่เป็นไรนี่สวย
ขนาดนี้มันสวยแล้วไม่ต้องฉีดแล้วไง
ผมถามความรู้นิดนึงเรื่องข้าวโพดเนี่ย ตัวที่เป็นตัวนี้เนี่ยคือ อะไรมัน
เกสร
เกสรเพื่อที่จะผสมเกสร
ใช่จ้ะ
ตัวผสมเกสรก็คือแมลงใช่ไหม หรือยังไง
เขาก็ผสมของเขาเองอยู่แล้วอันเนี้ย
มันปลิวไป
ใช่จ้ะเพราะว่าเกสรเขาเยอะไงเกสรเขาเยอะ
มันก็ไปปะทะกันหมด เกสรเยอะมันก็ปลิวไปใส่แล้วมันก็เกิด
ใช่จ้ะ
ฝักออกมา
ใช่จ้ะอีกสักหน่อยก็มาดูปีใหม่
แล้วตอนที่มันออกฝักเราได้ใส่ปุ๋ยอะไรไหม เร่งฝักเร่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จ้ะ ไม่
สูตรเสมออย่างเดียว
ใช่
พี่ขออนุญาตถามพี่ใช้ปุ๋ยยี่ห้อไหน
แต่บาง ของกระต่ายปีนี้
กระต่ายปีนี้แต่ก็ใช้ได้ทุกยี่ห้อ
ใช้ได้ทุกยี่ห้อ
นี่ครับเป็นผายพันธุ์ดีแล้วตอนไหนเราจะได้เก็บผลผลิตครับนี่ประมาณ
สายพันธุ์ น่าจะประมาณ ไม่ถึงประมาณวันที่3ที่4เนี่ยละมั้ง
ประมาณวันที่3ที่4เดือน
เดือนหน้าน่ะ
หน้า
ใช่จ้ะ
ก็ได้เก็บแล้วเราไปขายยังไงวิธีการขายเรา
ก็จะต้มขายข้างหน้าบ้าน
ต้มขายหน้าบ้านเลยโอ้เรื่องแรงพอดา
ใช่จ้ะ ต้มขายเอา3 ฝัก4 ฝัก20 บาท
ใช่ไหม
ใช่จ้ะ ต้มขายเอง
คาดการณ์ว่าถ้าเกิดเราต้มฝักขายนี่20 บาทก็ประมาณกี่ฝัก
3 ฝัก4
3
ฝักแล้วแต่ฝักขนาดฝักนะ
ลงทุนเท่าไหร่ประมาณแปลงเนี้ยประมาณเท่าไหร่ ถ้าพูดถึง
น่าจะ 3-4 พันแล้วมั้งเนี่ย
3-4 พัน
จ้ะ
ขายได้ประมาณเท่าไหร่คาดการณ์ประมาณโดยประมาณ
ที่ทำข้าวโพดหวานตรงนี้มันกิโลนึงมันได้10,000
ได้
กว่าบาทเลยนะล่ะ
โลหนึ่งนะ
ไม่ใช่กิโลนึงจ้ะ
อ๋อแต่เราก็คาดการณ์ว่าน่าจะได้ประมาณหลายหมื่นอยู่นะผมว่านี่นะแปลงนี้เยอะอยู่นะ
10,000 กว่าจ้ะ อันนี้เยอะอยู่แล้วราคาข้าวโพดตอนนี้มันดี
พี่ขยันมากเลย ทำ2 เท่า
ใช่ราคาตอนนั้นเท่าไหร่10 บาท ที่ขายไปรุ่นก่อนได้15 บาทอยู่ที่สวนเลยนะ
อ๋อ
ราคาฝักดิบนะ
ครับครับครับฝักดิบ
โลละ15 บาท
โลละ 15แล้วก็ยัดใส่ถุงใหญ่ ใช่ไหม10 โล
ใช่จ้ะ
เข้าท่าเข้าท่า
ราคาดีอยู่
โอ้เหยียบขี้ตม นี่ครับเบิงคุณอ่ะ ฝั่งด้านหลังมันจะเป็นถั่วฝักยาว วันนี้บล็อกเกอรี่มันเก็บผลผลิตแล้วครับเนี่ยผมไม่เสียดายมาตอนมาดูบล็อกเกอรี่คนที่ปลูกบล็อกเกอรี่ได้นี่ถือว่าสุดยอดมากเก่งมาก
อู้งามเด้อ
แมงเข้าเยอะใช่ไหม
ปีนี้ก็งามอยู่ปีที่แล้วก็งามงาม
งาม ถ้าพูดถึงผักพวกที่เป็นบล็อกเกอรี่พวก กะหล่ำปีเล่นยาไหม
เล่น
เล่นพูดตามความเป็นจริงเลย
จริงเลยยาเล่นเลยปีนี้หนอนแรงมาก
เออ ถ้าไม่เล่นก็ไม่ได้
เล่นยาเลย ใช่จ้ะไม่เล่นก็ไม่ได้ขายจ้ะ
<laughs> ไม่เล่นก็ไม่ได้ขายมันบอกว่าอย่างนี้เลยสองสายพันธุ์ก็คือ
มัน
ตัวนี้เป็นสีชมพูอะไรเขาเรียกอะไรนะ
ข้าวเหนียวหวานชมพู
ข้าวเหนียวหวานชมพูกับอีกอันหนึ่งคือ
จ้ะ ไวโอเลต
ไวโอเลตไวโอเลตกับตัวนี้มันใกล้เคียงกันไหม
ถามว่าใกล้เคียงกันไหมรสชาติแต่อันนี้มันจะหวานนุ่ม
รสชาติ อ๋อ
อันนั้นก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อยเหมือนกันจะขึ้นอยู่กับคนชอบนะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะมันขึ้นแต่คนชอบ
เนี่ยครับมันมีฝักสองฝักถ้ามันออกสองฝักแล้วเต็มนี่สุดยอดเลยนะเนี่ย
ใช่จ้ะคอยดูว่ามันจะเต็มได้แค่ไหน
<laughs> ประสบการณ์ในการทำเกษตรพี่นานยัง
โอ้ก็ทำมันไปเรื่อย
ทำมาเรื่อยๆสะสมประสบการณ์มาเรื่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเราเรียนรู้จากไหนบ้างครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ ไม่เก่งแต่ก็ไปทำไปเรื่อยๆจ้ะ ไม่
เอาประสบการณ์ตัวเอง
ตัวเองนี่แหละ จ้ะอันนี้ไม่ดีก็ทำอันนั้นทำอันนี้อาจารย์ก็ลองดูเอาเอง
เหรอ ส่วนมากจะเน้นอะไรผมว่าเน้นถั่วฝักยาวมั้งที่พี่
ถั่วฝักยาวทิ้งไม่ได้กับมะเขือเทศ
ใช่ไหม ที่หลักๆก็คือถั่วฝักยาวฝั่งนู้น
ถั่วฝักยาวกับมะเขือเทศ
ด้านหลังเนาะกับมะเขือเทศทิ้งไม่ได้เลย
จ้ะ จ้ะ ไม่เคยทิ้งเลย
ราคามันไม่ตก
ไม่คงที่แต่ว่า มันดกไงมันนาน
อ๋อมันโดกมันได้เก็บนาน
มันนานจ้ะ อันอื่นน่ะขึ้นขึ้นวืดวืด
ฮะ เนี่ย
มะเขือเทศนี่จะได้เก็บนะ
บล็อกเกอรี่ไม่ปลูกอีกแล้ว
หมดแล้วป่ะ จบก่อน
จบก่อน
จ้ะ
ปีหน้าก็ว่าใหม่ก็ว่ากันใหม่
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ปลูกข้าวโพดเสร็จแล้วเราจะปลูกอะไรครับ
น่าจะเป็นข้าวโพดอะข้าวโพดมันซ้ำกันที่ก็ได้ไง
ข้าวโพด อ๋อ แล้วปรับพื้น
จ้ะมันซ้ำที่ก็ได้ พวกนั้นซ้ำไม่ได้
เออ
พวกนั้นมันซ้ำไม่ได้เลยจ้ะ พวกกะหล่ำบรอกโคลีนี่ไม่ได้
ใช่ไหม
ซ้ำไม่ได้ แต่ละพืชมันไม่เหมือนกันจ้ะ
ผมอยากได้เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์เผื่อมีคน สมมติว่าใครที่สนใจเมล็ดเพาะพันธุ์ที่เป็นถาด
อ๋อ
ทุกประเภทเลย มีเบอร์ไหม ให้เบอร์ เดี๋ยวจำเบอร์ได้ไหม
มี
เดี๋ยว จำบอกเบอร์ผมหน่อย
064 452
ครับ
1580
ชื่อจริง
สังวาลย์จ้ะ
คุณพี่สังวาลย์ครับ ใครที่สนใจเมล็ดพันธุ์สีทอง มา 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 เดี๋ยวห้อยเบอร์ไว้ สุดยอดจริงๆ ครับ
หน้ากล้าก็กล้า
กล้า เขาสั่ง
ใช่
มัดจำไว้เนาะ
จ้ะ
เนี่ย ถ้าใคร เดี๋ยวผมหาผมหาลูกค้าให้แล้ว
สั่งจองแล้วมัดจำไว้เลย
เดี๋ยวมาตึมเลย เพราะว่า
อันนี้พวกนาร้องก็มาเอาที่นี่นะคะ
ใช่ไหม
จ้ะ
เยี่ยม
ที่สีทองเขาก็เอาไปปลูกพวก
เออ สีทอง
ต้นผึ้ง
ถ้าสมมติว่าเขาจะสั่งสัก 10 แผง 20 แผงได้อยู่
ได้อยู่จ้ะ
เราก็เดือนหนึ่งมัดจำไว้ เยี่ยมยอดประมาณเดือนหนึ่ง
ใช่จ้ะ ขอให้รู้ว่าจะปลูกตอนไหน
แต่มีเมล็ดพันธุ์อยู่ หาได้
ได้ ได้จ้ะ
เยี่ยมยอดจริงๆ ครับ เนี่ยคราวนี้ผมมาถูกที่แล้ว ใครที่สนใจเมล็ดสายพันธุ์ พันธุ์สีทอง เดี๋ยวคุณพี่สังวาลย์
อยากได้อะไรก็ได้
อยากได้หมดเลยเนาะ สั่งได้หมดเลย
ใช่
ตั้งแต่พืชอะไรบ้าง
ก็เป็นตระกูลพวกพริก พวกมะเขือ พวกอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดเนาะ
ใช่
อีกครั้งหนึ่งเบอร์โทรศัพท์
064
ครับ
452
ครับ
1580
เยี่ยม พี่สังวาลย์เนาะ
จ้ะ
ติดหน้ามอใครที่สนใจต้องมาคุยกันก่อน
จ้ะ จะมาคุยกัน
เยี่ยม ได้ เยี่ยม จ้ะ เยี่ยม เอาเป็นกำลังใจให้เอา
เรื่องราคามาคุยกัน
ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ จ้ะ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้พี่สังวาลย์แล้วก็คุณพี่เพิ่นปลูกผักตลอดทั้งปีครับ มาหมุนเวียนกัน ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งครับ วันนี้มาชมบักข้าวโพดฝักงามๆ ครับ สุดยอดครับ อย่าลืมกดติดตามครับ สวัสดีครับ
ยังไม่ได้ลด